สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงนะครับ ปฐมนามนะฮะ โฟกัสไหมครับ เรามาดูหน้ากล่องนะหน้ากล่องก็เขียนเป็นวัดสะพานสูงนะครับ ข้างบน ตรงนี้ฮะ ก็จะเป็นเนี่ยครับตำบลคลองพระอุดมนะครับ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ ตรงนี้ก็เขียนเป็นหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับ ครบรอบ120ปีละสังขารนะครับ ทองแดงครับสำหรับเป็นเนื้อทองแดงครับสำหรับกล่องนี้นะครับ วัดสะพานสูงนะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ2559นะครับ เรามาชมรายละเอียดข้างในได้ดีกว่าครับ ก็ข้างในไม่มีอะไรมากครับ ก็ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ก็ รูปแบบคมๆเลยนะครับ คมๆนูนๆขึ้นมาเลยนะครับ ข้างบนก็เขียนเป็น ทั้งเหรียญก็จะเขียนเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับปฐมนามนะครับ นะครับ ในตรงนี้ก็จะมีเป็น52นะครับ ตรงนี้ก็จะตอกโค้ดนะครับ ผมเห็นไหมครับ โค้ดนะ หน้าหลวงปู่ก็ชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ ครบรอบ120ปีนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดเลเซอร์นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ <coughs> ไม่มีอะไรมากครับ สั้นๆครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม